ครับ สวัสดีครับ SPK Global Media โดยครูโอ ดรโอ นะครับ วันนี้ มาพบกันในเรื่องเบาๆนะครับ กฎหมายการที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ ในส่วนของเรื่องกลุ่มที่สองนะครับ ซึ่งในคลิปแรกเราได้พูดถึงพรบการศึกษาแห่งชาติ พรบครูและบุคลากรทางการศึกษา พรบระเบียบกระทรวง นะครับ ซึ่งก็เป็นกฎหมายสำคัญ เพียงแต่ว่า ในส่วนของกฎหมายรอบนี้เนี่ยออกข้อสอบ คือมีคะแนนอยู่ ยี่สิบห้า คะแนนนะครับ ก็ยังพ่วง การปฏิบัติงานการปฏิรูปการศึกษาไปในตัวด้วย ก็เลยกลายเป็นว่า ถูกแบ่งออกไปอีกนิดนึงนะครับ แต่ก็ ยังเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่จะต้องเข้าใจ เพราะว่า กฎหมายเนี่ยไป เรียกว่าไปผูกพันกับทุกเรื่องนะครับ ไปผูกพันกับทุกเรื่องหลายเรื่อง ซึ่ง เราจะต้องเข้าใจนะครับ ตอนนี้ก็ มาดู เกณฑ์คะแนนนิดนะครับ เพื่อความเข้าใจในภาพรวมก็คือว่า ตอนนี้เราพูดภาคขอเนี่ยครบ ครบหมดแล้วนะครับหมายความว่า นอกจากวิชาเอก ก็คือความรู้เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนกับ กฎหมายการศึกษานะครับ อย่างวิชาเอกที่จะต้องพูดกันเพียงแต่ว่าในกลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะมี เรียกว่าข้อสอบหนึ่งร้อยคะแนนก็ใช้เวลาประมาณสักสิบสอง สิบสามคลิป นะครับ คลิปละประมาณไม่เกินอยู่ในสามสิบนาที ครับ เพราะนั้น ในส่วนนี้ก็ฝากพวกเรานะครับได้ ทบทวน รายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ อ่านไปฟังไปวิธีการที่จะให้สอบได้ก็คือ ฟังไปอ่านไป ผนวกกัน ในเอกสารเสร็จแล้วค่อย เก็บเอกสารแล้วนั่งฟังแล้วพูดตามหรือพูดก่อนคนคนบรรยายเนี่ยนะครับ ก็จะได้ ความรู้เข้ามาก็ได้ความจำเข้ามา แล้วก็อย่าให้พลาดตัวอักษรที่เราดูกับเอกสารประกอบเนี่ย เนื่องจากว่ามันจะต้อง เช็คให้ตรงกันนะครับ เช็คให้ตรงกันเสร็จก็มาพูดตาม ตรงไหนที่ ผู้บรรยายพูดพังไปพลาดไปผิดไปหรือ ไม่ครบกระบวนความก็เขียนเติมลงไปในเอกสาร เสร็จแล้วดูอีกสักรอบสองรอบนะครับ แล้วค่อยมาทบทวนตัวเอง ว่า อีกแล้วเรื่องหมวก ว่าตัวเองจำได้ไหมพูดตามพูดก่อน ได้นะครับเพื่อให้มันถูกตรงอย่าง เรียกว่าคล่อง เสร็จแล้วเนี่ย ท่านก็จะเป็นคนหนึ่งที่จะสอบได้นะครับ เพราะนั้นในส่วนข้อข้อสองข้อสามเนี่ย นะครับนอกจากวิชาเอกในภาคขอเนี่ยเราถือว่าเราจะครบภายในอีกสองคลิปอย่างช้า พอหลังจากครบทุกเนื้อหาในภาคกภาคขอแล้วเนี่ยเราถึงจะขึ้นข้อสอบนะครับเป็นข้อสอบเก่งเป็นเรื่องๆไปนะครับ ก็มา ลงรายละเอียดกันนะครับ <coughs> พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา สองพัน ห้าร้อยสี่สิบหก นะครับวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ออกเป็น อ่า เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ อันนี้ก็เกิดจากมาตรา ห้าสิบสาม พรบการศึกษาแห่งชาติ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ง่ายๆนะครับตรงนี้พรบสภาครูเนี่ยก็คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ ใบประกอบวิชาชีพหรือครุสภาซึ่งเดิมเนี่ยอยู่ใน พระราชบัญญัติ ครูนะครับ สองพันสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด อะไรประมาณนั้นนะครับทีนี้พอปรับมาใหม่ให้ทันสมัยเพื่อที่จะจัดการเรื่อง คุณสมบัติของคนที่จะเป็นครูนะครับเฉพาะ ให้มีใบประกอบวิชาชีพเนี่ยก็เลยได้มีกฎหมายตรงนี้ขึ้นมา ก็ที่เกี่ยวข้องกับการ <coughs> สอบบรรจุ ครูเนี่ยก็ <coughs> มีอยู่ ตรงนี้นะครับ คำว่า <coughs> สภาครูนะครับสภาครูหรือครุสภาเนี่ย <coughs> มีมาแต่ไหนแต่ไรนะครับครุสภามีมาแต่ไหนแต่ไรก็คือใช้คำว่าสภาครูเมื่อก่อนสภาครูเป็นร้อยๆนะครับ ก็คือมีองค์ประกอบเยอะทุกส่วนราชการ <coughs> เข้ามาเป็นกรรมการเพราะว่าเป็นสภาตัวแทนของครู เสร็จแล้วก็จับผนวกมาเป็นกฎหมายนะครับ หน้าที่ก็คือหนึ่งกำหนดมาตรฐานวิชาชีพนะครับแล้วก็ กำหนดนโยบายเกี่ยวกับวิชาชีพแล้วก็ส่งเสริม การวิจัยเกี่ยวกับวิชาชีพนะครับ ก็ เป็นเป็นข้อสังเกตนะครับว่ากำหนดเนี่ยอันแรกๆจริงๆก็คืออาจจะกำหนดนโยบายแต่กำหนดนโยบายอยู่ข้อที่สองนะครับ แล้วก็กำหนดมาตรฐานวิชาชีพเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วก็ กำหนดนโยบายเกี่ยวกับวิชาชีพแล้วก็ทำการส่งเสริมการวิจัยก็คือส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาวิชาชีพ นั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่า ยังไม่ค่อยเอ่อเห็นผลเท่าไหร่นะครับคือ อาจจะไม่ใช่เจ้าของวิจัยตัวจริงมันก็เลยจัดเมื่อไหร่ไม่ค่อยดังคือไม่ค่อยมีคน สนใจเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ในมาตราเก้านะครับพูดถึงหน้าที่ ครุสภาเนี่ยนะครับกรรมการครุสภาเนี่ยกำหนดมาตรฐานวิชาชีพนะครับ ก็คือว่ามาตรฐานวิชาชีพที่เราใช้อยู่ ที่จะใช้สอบเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการเป็นข้าราชการที่ดีหรือการ กฎหมายเกี่ยวกับตัวนี้แหละนะครับก็จะออกเรื่องเนี่ยการกำหนดมาตรฐานวิชาชีพ แล้วก็พักใช้ก็คือถ้ามีความผิดตามมาตรฐาน หรือจรรยาบรรณวิชาชีพ ก็จะ เรียกว่าพิจารณา พิจารณาพักใช้ใบอนุญาต ก็อย่างที่เรารู้กันว่าถ้าพักถูกพักใช้ใบอนุญาตเนี่ย ก็จะไม่ได้ประกอบวิชาชีพครูนะครับที่สำคัญมันอยู่ตรงนั้นเพราะว่าตอนเราสอบเราก็เอาใบประกอบวิชาชีพครูเนี่ยไป แสดงตัวด้วยว่าได้รับ ใบประกอบวิชาชีพครูจากสำนักงานครุสภาเนี่ย นะครับมาสมัครแต่ถ้าไม่มีปุ๊บก็คือ ถูกพักใช้ปุ๊บหรือว่าเพิกถอนเนี่ย ก็ ต้องไม่ได้สอนเพราะว่าขาดคุณสมบัตินะครับ ทีนี้ เรื่องกรรมการครุสภานะครับ ง่ายๆนะครับก็ รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นประธานนะครับแล้วก็มีเลขาครุสภาเป็น เลขาธิการ เลขาธิการตอนนี้ตัวจริงเราก็ยังไม่มีนะครับเป็นคุณ วัฒนาพร ระงับทุกข์นะครับรองเลขากบทเนี่ยเป็นผู้รักษาการ แล้วก็ รัฐมนตรียังเป็นประธานอยู่นะครับ หน้าที่ก็คือเนี่ยนะครับคณะกรรมการครุสภาพิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ กรรมการเนี่ยนะครับกรรมการ ตรงนี้เนี่ยนะครับตามตามหน้าที่เนี่ยกำหนดมาตรฐานวิชาชีพทีนี้พอมาถึงส่วนนี้ก็เพิ่มเติม พิจารณาวินิจฉัยนะครับกรรมการครุสภาก็คือวินิจฉัย อย่างที่ผมพูด ตรงตรงตรงเนี่ยครับตรงหมวดมาตราเก้าเนี่ยตรงนี้ว่า พิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์ในคำแนะนำก็คือเนื่องจากว่าถ้าถูก ถ้าครูเราเนี่ยถูก พักใช้ใบอนุญาต กรรมการชุดนี้ก็จะพิจารณานะครับวินิจฉัยว่ามีการอุทธรณ์ว่า ไม่ถูกไม่แท้ไม่ พิจารณาไม่ถูกไม่แท้ไม่จริง ก็ จะ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอะไรเนี่ยครับจะ ยกอุทธรณ์หรือพิจารณา ให้สิทธิ์ได้ใบประกอบก็ขึ้นอยู่คณะกรรมการชุดนี้โดยมี คณะกรรมการ ชุดเล็ก เรียกว่ากรรมการมาตรฐานวิชาชีพกรรมการชุดเล็กเนี่ย พิจารณาให้รายละเอียดก็คือเป็นคนไปกำหนดรายละเอียดการปฏิบัตินะครับ หน้าที่เขาเขาก็มีในส่วนนี้สำคัญนะครับส่วนที่สามกรรมการมาตรฐานวิชาชีพสิบเจ็ดคนตัวนี้ เนี่ยกำลัง ถูกเพ่งเล็งอยู่อาจจะไม่ไม่ไม่ได้ไม่มีในรอบต่อไปนะครับอาจจะไปแก้กฎหมายอาจจะไม่มี ในส่วนของ สภาครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย ที่สำคัญครับก็มี เท่าที่ผมพูดมานะครับ ส่วน ส่วนอื่นนะครับเช่นการประกอบวิชาชีพควบคุม ก็อาชีพควบคุมเนี่ยก็คือ อ่า เป็นคุณสมบัติที่ เตรียมการหรือว่าพัฒนามาสู่การได้ใบประกอบวิชาชีพนะครับโดยหลักคนที่ไม่ได้จบสายครูแต่ถ้าต้องการใบประกอบวิชาชีพครูเนี่ยต้อง เนี่ยนะครับวุฒิการศึกษา ปริญญาทางการศึกษานะครับอายุไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีแล้วก็มีประสบการณ์การสอนในสถานศึกษาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีก็คือประสบการณ์ที่ไปฝึกสอนไป ฝึกงานของ นักศึกษา นะครับฝึกประสบการณ์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ พวกไม่ต้องมีเนี่ยนะครับข้อสอบก็จะออกว่าคนที่มีมีคุณสมบัติยังไง คนที่ไม่มีเนี่ย พวกนี้เนี่ย ไม่ต้องมีนะครับ ก็คือวิทยากรสอนพิเศษ นักศึกษาฝึกสอน อาจารย์ในมหาวิทยาลัย ไม่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพก็เป็นการ เรียกว่าในส่วนนี้ก็คืออนุโลมเพราะว่าไม่ได้สอนอยู่ประจำเหมือนคนที่จะมาเป็นครูผู้ช่วยหรือครูปัจจุบันนะครับ พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับสมาชิกครุสภา ก็ออกข้อสอบ เป็นประจำเหมือนกันครึ่งห้าสิบห้าสิบเลยนะครับหมายความว่า สอบร้อยสอบร้อยครั้งเนี่ยออกห้าสิบครั้งคือสมาชิกครุสภามีกี่ประเภท นะครับก็มีอยู่สองเท่านั้นนะครับคือ สมาชิกสามัญ กับสมาชิกกิตติมศักดิ์กิตติมศักดิ์ก็คือคนที่ทำคุณประโยชน์ด้านการศึกษาแล้วก็คณะกรรมการครุสภาพิจารณาเห็นว่า เชิญมาเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ก็ เพื่อประโยชน์ทางการศึกษานะครับคนทั่วไปเป็นได้โดยความเห็นของกรรมการครุสภาแต่สมาชิกสามัญ ต้องเป็นผู้มีใบประกอบวิชาชีพครูนะครับต้องมีใบประกอบวิชาชีพครูแล้วก็ สมัครเป็นสมาชิกครับแล้วก็ สมัครเป็นสมาชิกถึงจะได้เป็นสมาชิกครุสภาเสร็จแล้ว เรื่องใบประกอบวิชาชีพก็มี แค่ตรงนี้แหละนะครับขอขอรับ ขอรับยังไงนะครับแล้วก็เสียค่าธรรมเนียมกี่ครั้งก็มีออกบ้าง บางส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยออกนะครับเพราะนั้นก็จำจำเอาในภาพนี้ประมาณ สามสี่ ข้อนะครับพรบสภาครู ทีนี้ก็มีอีก คณะหนึ่งนะครับเรียกว่าคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาก็คือเดิมเนี่ยครุสภา ทำหน้าที่ หนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการสวัสดิภาพครูสองก็คือ เรื่องมาตรฐานวิชาชีพครูพอ กฎหมายนี้มาก็แยกบทบาทออกมาชัดเจนว่ามีคณะหนึ่งนะครับ เพื่อไปดำเนินการเกี่ยวกับสวัสดิการสวัสดิภาพส่วนมาตรฐานวิชาชีพไปให้อีก คณะกรรมการครุสภาเป็นคนทำแต่นี้เรียกว่าคณะกรรมการสกสค ก็คือคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับส่วนนี้ก็ทำหน้าที่หารายได้ก็คือ แต่ก่อนมันมีโรงพิมพ์ครุสภาก็เดี๋ยวนี้ก็มีนะครับเป็นเป็นองค์กรที่หาเงินคือว่าอยากจะทำกิจการเกี่ยวเนื่องกับครูเช่นพวกทำสื่อทำหนังสือเรียนทำอะไรนะครับหลังๆมาเนี่ย ก็เน้นหนังสือเรียนอย่างเดียวไม่เน้นเน้นสื่อไม่เน้นเน้นอะไรกับการส่งเสริมสวัสดิภาพหรือสวัสดิการเนี่ย พวกประกันชีวิตพวกเงินกู้ ชปชปคเนี่ยแหละนะครับที่มี มี ประเด็นเรื่อง ดอกเบี้ยแล้วก็การ ประกันชีวิตที่สำคัญอยู่นะครับนี่ก็ ในส่วนของ สองส่วนนี้อยู่ในกำกับของรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วก็ รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานทุก ทุกคณะอยู่แล้วนะครับทีนี้เกี่ยวกับเรื่องการกำหนดโทษอันนี้สำคัญหน่อยนะครับเรื่อง เรื่องว่าเรื่องทำผิดจรรยาบรรณหรือมาตรฐานวิชาชีพ เนี่ยนะครับอันหนึ่งก็พวกไม่มีใบประกอบวิชาชีพเลยก็ <coughs> ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทเนี่ยครับแล้วทั้งหรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ถ้าแสดงให้เห็นว่า มีทั้งทั้งที่ไม่มีเนี่ยก็ปรับ ห้าหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ค่าธรรมเนียมเนี่ยขอ ขอเนี่ย ห้าร้อยนะครับแต่ต่อสองร้อยขอใบแทนสองร้อย ครับ นี่ขึ้นใหม่ห้าร้อยนะครับใบใบอนุญาตสิ้นสุด การอุทธรณ์ยื่นภายในสามสิบวันก็คืออุทธรณ์เรื่องการไม่อนุญาตเรื่องการยก เรียกว่าการเพิกถอนอะไรพวกนี้นะครับ <coughs> การอุทธรณ์ต่อศาลปกครองก็กรณีที่สั่งแล้วคือกรณีที่ อุทธรณ์แล้วเนี่ยไม่ได้ผลก็ไปต่อที่ศาลปกครองได้นะครับ ยื่นเรื่องข้อกล่าวหากล่าวโทษต่อคุสภาก็คือเรื่องหนึ่งคนเห็นคนเห็นครูเนี่ยทำผิดจรรยาบรรณผิดมาตรฐานวิชาชีพ ก็ มีคนยื่นต่อนะครับยื่นต่อส่วนใหญ่ก็เป็นกรรมการมาตรฐานวิชาชีพมาแหละเพราะว่าพวกนี้เป็นทำหน้าที่สอดส่องนะครับ การขึ้นทะเบียน นะครับ หนังสือยื่นต่อเดี๋ยวนี้ก็มีระบบ การต่อโดยออนไลน์นะครับสะดวกขึ้นอยู่ในสกสค จังหวัดออยู่ใน ศึกษาธิการจังหวัดนะครับแต่ส่วนเรื่องการกู้เงิน ต่างๆเนี่ยสกสคเนี่ยอยู่ที่สกสคจังหวัด แต่สำนักงานครุสภาจังหวัดเนี่ย มาตรฐานวิชาชีพเนี่ยแต่ก่อนอยู่ที่สำนักงานเขตพื้นที่ตอนนี้โอนไปให้ศึกษาธิการจังหวัดนะครับทำหน้าที่แทน ก็แบ่งถูกแบ่งกระจายออกมาเป็นสองส่วนนะครับสำหรับกฎหมาย พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาก็มีความสำคัญตรงนี้นะครับที่เราจะเรียนรู้กันเรื่องมาตรฐานวิชาชีพแล้วก็ วินัยครูการเป็นข้าราชการที่ดีเนี่ยเชื่อมโยงกับตัวนี้ นะครับต่อไปเป็นกฎหมายฉบับที่สองเกี่ยวกับคนพิการนะครับ ก็เนื่องจากว่า นโยบายนะครับ คือการกีดกันเรื่องสิทธิเสรีภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะนั้น ก็เราจะต้องมีความตระหนักเรื่อง คนพิการนะครับเพื่อที่จะให้คนพิการอยู่ร่วมกับสังคมได้ เราก็เลยมีกฎหมายเกี่ยวกับการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการก็คือถ้า พิการไม่มากหรือพิการแต่โรงเรียนเนี่ยรับ สอนได้นะครับก็ให้จัดเรียนรวม เพื่อให้เด็กพิการอยู่ในสังคมเสมือนจริงไม่ต้องถูก ไปเลี้ยงไปกักกันอยู่ในกลุ่มของตัวเองซึ่งอาจจะทำให้ สังคมมันดูห่างกันไปนะครับก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องเรียกว่าพรบ การจัดการศึกษาสำหรับคนคนพิการนะครับ ก็ หลักการนะครับ คือคนพิการมีสิทธิ์ทางการศึกษาที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับโดยคนพิการได้แยกประเภทออกมานะครับที่สำคัญพิการด้านการเห็นการได้ยินด้านสติปัญญาด้านร่างกายด้านการรับรู้ การพูดภาษาพฤติกรรมอารมณ์ นะครับการเด็กออทิสติกแล้วก็พิการซ้ำซ้อนหลายๆอย่างนะครับก็ รวมแล้วสิบเอ็ดนะครับ การพิจารณานะครับต้องได้รับการรับรองจากแพทย์นะครับผู้เชี่ยวชาญครับ ไม่ ไม่ให้คิดเอาเองว่าพิการนั่นนี่เช่น สติปัญญาอะไรพวกนี้นะครับการเรียนรู้ สติปัญญากับการเรียนรู้เนี่ย ก็ต่างกันสักนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าสติปัญญาเนี่ยอาจจะวัดโดย ไอ คิว นะครับแล้วก็คือพฤติกรรมพฤติกรรมการเรียนที่ประเมินจากสถานการณ์หรือสภาพจริงนะ มันเรียนไปไม่ได้นะครับต่ำกว่าเกณฑ์ก็คือต่ำกว่า เจ็ดสิบ นะครับ ไอ คิว ต่ำกว่าเจ็ดสิบก็ถือว่าสติ ปัญญาปัญญาทึบ ก็ไม่ได้ก็อาจจะเอามาสอนพัฒนาได้นะครับแม้แต่เด็กออทิสติก คือเด็กสมาธิสั้น บางบางประเภทเนี่ยนะครับบางกลุ่มเนี่ย เอามาสอนกลายเป็น อ่า เรียกว่านักแข่งขันโอลิมปิกคณิตศาสตร์ระดับโลกได้นะครับขึ้นอยู่กับการพัฒนาเพราะนั้นในส่วนนี้เขาถึงให้จัดเรียนรวมได้แล้วก็ จัดให้ตรงกับคือดูให้เห็นว่าเขามี อะไรเด่นนะครับแล้วดึงออกมาอย่างที่ ผมเคยมีประสบการณ์เรื่อง เด็ก เด็กสมาธิสั้นหรือเด็กออทิสติกเด็กคล้ายๆกันเนี่ยนะครับ พฤติกรรมอารมณ์ก็ไม่ธรรมดาสมัยเรียนใหม่ๆพอเข้าป สาม ป สี่เนี่ย ครูจับทางถูกให้มาคิดเลขอย่างเดียวกลายเป็น เด็กคิดเลขเร็วในโอลิมปิกก็คือได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งโอลิมปิกคณิตศาสตร์ นะครับเป็นไปได้มีมีหมดเพราะนั้นสิ่งที่เราเห็น การบดบังหรือความบกพร่องในส่วนนี้เนี่ยไม่ใช่ ปัญหานะครับครู รับมาสอน รับมา พัฒนาได้นะครับโดยที่ครูที่ทำหน้าที่สอนเนี่ยนะครับ ผู้ที่ได้รับการอบรมพัฒนามาแล้วเนี่ยมาสอนก็จะได้เงินพิเศษนะครับรายเดือนเดือนละ สองพันห้าร้อย บาท เนี่ยนะครับแล้วก็การจัดการเรียนการสอนคนพิการใน สิบเอ็ด ประเภทนี้ มี ไอ อี พี ต้องมี ไอ อี พี ก็คือแผนการจัดการเรียนรู้รายบุคคลนะครับ Individual Education Plan ก็คือการเรียน แผนการเรียนรู้รายบุคคลก็คือ ต้องพิจารณาเด็กรายคนเพราะว่าการพิการมันคนละอย่างแล้วก็เมื่อพิการแล้วเนี่ย อารมณ์ อะไรต่างๆมันแตกต่างกันไปหมดเพราะนั้นจะต้องวิเคราะห์เฉพาะแล้วก็หาจุดเด่นจุดด้อยอย่างที่ผม พูดนี่แหละว่าเด็ก ออทิสติกและเด็กสมาธิสั้นสามารถพัฒนาเป็นเด็กอัจฉริยะได้นะครับ ไม่ใช่รายเดียวนะครับไม่ใช่รายเดียวมีเห็นอยู่มากมาย นะครับแต่ว่าบางทีเขาก็ไม่ได้ปรากฏตัวออกมานะครับ เพราะฉะนั้นการศึกษาสำหรับคนพิการเนี่ยเป็นการให้โอกาสนะครับและก็ความเสมอภาคของ คนเพื่อให้คนอยู่ในสังคมเหมือนปกตินะครับส่วน กรรมการบริหารใครเป็นอะไรยังไงเนี่ย ไม่เท่าไหร่ขึ้นอยู่เอาไปใช้ได้หนึ่งพิจารณาว่า คนพิการมีกี่ประเภทสอง คนที่ดูแลได้อะไรนะครับแล้วก็ โดย concept ก็คือคนพิการเนี่ยได้รับการดูแลนะครับมีค่าใช้จ่ายให้ก็คือเรียนฟรี ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นสรุปย่อเกี่ยวกับการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการถ้า ผู้ที่จะสอบนะครับอ่านหนังสือมาแล้วมารวบรวมเป็น mind map แล้วก็ ขีดเขียนเพิ่มเติมให้อยู่ในหนึ่งหน้าเนี่ยก็จะง่ายอ่านง่ายเข้าใจง่ายมาถึงก็จับอ่านหน้าเดียวใช้เวลา สองสาม นาที จบด้านกฎหมายอย่างเงี้ยนะครับจะจะดีแล้วก็ ทีนี้ก็มีกฎหมายอันหนึ่งก็คือ พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ออกตามพรบการศึกษาแห่งชาติ สี่สิบสอง หมดนะครับเชื่อมโยงกันมา ก็ก็คือ คุ้มครองเด็กเนี่ยก็คือไม่ใช่เด็กพิการแต่เป็นเด็กที่ อาอาจจะมีปัญหาในครอบครัวนะครับเช่น พ่อแม่หย่าร้างพ่อแม่เสียชีวิตก็พลัดหายพลัดหลงอะไรพวกนี้นะครับ ที่สำคัญเพราะนั้น เด็กพวกนี้ไม่พิการแต่ใช้คำว่าเด็กเนี่ยตามพรบคุ้มครองเด็ก สี่สิบหก คือเนี่ย มักออกนะครับคือเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีโดย ยังไม่สมรสคือถ้าสมรส ต่ำกว่า สิบแปด ปีก็ไม่ใช่เด็กก็คือไม่ใช่เด็กในกฎหมายที่ที่จะเอามาดูแลหรือที่จะเอามาช่วยเหลือ นะครับ <coughs> ก็ คนที่จะดูแลนี่นะครับ กลุ่มนี้มันจะมีอยู่สองส่วนก็คือพัฒนาสังคมกับ พัฒนาสังคมก็สถานรับเลี้ยงเด็กแล้วก็โรงเรียน กินนอนอะไรนะครับแล้วก็มูลนิธิพวกนี้จะเอามาใช้ดูแลได้ก็คือกฎหมายรับรอง นะครับจำให้ได้นะครับกฎหมายนี้ก็คือเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปี นะครับแต่ถ้าสมรสแล้วเนี่ยหรือยกเว้นเด็กสมรสนะครับเด็กเร่ร่อนคืออะไรคือไม่มีผู้ปกครองไม่มีผู้ดูแล ไม่สามารถอยู่ได้ ไม่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้นะครับไม่มีคนผู้ปกครองแหละพูดง่ายๆนะครับเด็กกำพร้าพ่อแม่เสียชีวิต อาจจะอยู่กับปู่ย่าตายายแต่ว่าอาจจะคือง่ายๆว่ากำพร้า เด็กอยู่ในสถาน สถานภาพลำบากเด็กอยู่ในสถานภาพลำบากก็เด็ก เดือดร้อนในช่วงนี้นะครับการจัดการศึกษาสำหรับกลุ่มนี้กลุ่มคนเด็ก ที่ไม่ใช่เด็กพิการแต่เป็นเด็กที่เรียกว่าอยู่ในประสบภาวะยากลำบากเนี่ย เรียกว่าการจัดการศึกษาเพื่อให้โอกาสนะครับ ให้โอกาสทั้งสองอย่างก็คือเข้าถึง แล้วก็เท่าเทียมนี่แหละเพื่อที่จะจัดการสำหรับพวกนี้ ก็แยกกันนะครับเด็กเด็ก ยากจนกับเด็กพิการนะครับกฎหมายนี้ก็ได้แยกออกมานะครับทีนี้ <coughs> คนที่ ต้องการที่จะนำไปจัดเนี่ยนะครับสถานรับเลี้ยงเด็ก เลี้ยงพัฒนาเด็ก หกปี ลงมานะครับ ก็ต้องมีมีหกคนขึ้นไป แรกรับแรกรับเนี่ยกักคุณได้สิบวันนะครับก็คือรับมาแล้วเนี่ยดูแลก่อนที่จะส่งไปสถานรับเลี้ยง นะครับ แล้วก็ สถานคุ้มครอง สวัสดิการสวัสดิภาพเนี่ยโดยของพัฒนาชุมชนเนี่ยสามารถ ให้การศึกษาอบรมได้ก็คือเอาเอาไปจัดให้กินอยู่แล้วก็สอนนะครับ สถานสงเคราะห์ต้องมีคนที่จะต้องได้รับการสงเคราะห์ก็คือ เนี่ยนะครับเด็กเร่ร่อนเด็ก กำพร้าอยู่สถานลำบากเนี่ยต้องมีเด็กหกคนขึ้นไปเรียกว่าสถานสงเคราะห์เพื่อที่จะขออนุญาตจัดการเลี้ยงดูขอทุนงบประมาณแล้วก็ องค์ความรู้ในการจัดการนะครับ ส่วนกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ส่วนเพิ่มเติมมานะครับคือคณะกรรมการคุ้มครองเด็ก ครับจะมีหลายส่วนแต่ว่า ส่วนสำคัญก็ นะครับคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติกทม จังหวัดนะครับอนุญาตอนุมัติแต่งตั้งโดยผู้ว่าราชการจังหวัดก็คือจัดตั้งสถานสงเคราะห์สถานอะไรต่างๆเนี่ยต้อง อยู่ในจังหวัดต้องขอผู้ว่านะครับอยู่ในกทมก็ขอ สำนักงานการศึกษา สำนักงานสวัสดิการของ ประกันสังคม นะครับ อันนี้เป็น ประเด็นสำคัญนะครับส่วนการสงเคราะห์เด็กที่เพิ่งได้รับการสงเคราะห์เนี่ยก็ ที่ที่พูดไปเนี่ยนะครับเร่ร่อน ถูกทอดทิ้งผู้พิการผู้ปกครองไม่สามารถเลี้ยงดูได้ ผู้ปกครองประกอบอาชีพไม่เหมาะสม ทำงานอยู่ใน อาบอบนวดอะไรพวกนี้ก็ไม่ให้เด็กเข้าไปก็เอาไปสงเคราะห์ได้นะครับแต่ว่าตอนเย็นหลังจากเลิกงานพ่อแม่ก็เอาไปส่งคืนได้นะครับเด็กเด็กพิการก็ บางส่วนพิการที่ไม่รุนแรงก็เอามาสงเคราะห์ได้นะครับ ได้รับการเลี้ยงดูโดยไม่ชอบอยู่ในสภาพลำบากนะครับก็มีกฎกระทรวง กำหนดวิธีการ ดูแลให้นะครับ พวก สิทธิ์ของสถานรับเลี้ยงเด็กอะไรพวกนี้นะครับก็ไม่ใช่สาระของครูเท่าไหร่นะครับพวกนี้คือพวกที่จะ รับเด็กไปเลี้ยงดูก็คือให้พระให้ดูให้รู้สภาพว่า เด็กที่ อาจจะต้องได้รับการสงเคราะห์เป็นพิเศษนอกจากเด็กพิการแล้วก็ยังมีเด็ก ยากจนเร่ร่อนหรือเด็กมีปัญหาตามเนี่ยนะครับกฎหมายนี้ ตาม ข้อแปดหรือหก เจ็ดประเด็นนี้นะครับก็จะรับการเลี้ยงดูมาจัดการศึกษาอบรมให้ เข้าสู่กระบวนการทางการศึกษาได้นะครับแล้วก็ พวกโทษสำหรับคน ทำไม่ดีกับเด็กอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอยู่ในสภาพนี้อันนี้คือเด็กนะครับซึ่งอายุต่ำกว่าสิบแปดปี ยกเว้นการสมรสตามที่เราได้พูดกันไปนะครับข้อสอบก็จะออกอยู่ สองส่วนสามส่วนสำคัญนะครับเพราะว่า กฎหมายก็มีน้อยก็คือเนี่ยเด็กคืออะไรสอง เด็กที่จะได้รับการดูแลเนี่ยได้รับการสงเคราะห์คือกลุ่มไหนบ้างนะครับแล้วก็ เนี่ยครับแรกรับ เจ็ดวันไม่เกินสิบวันนะครับ กักขังไม่เกินสามสิบวันก็คือ หาตัวผู้ปกครองเก็บกักขังไว้ก่อนในสถานรับเลี้ยงพวกนี้นะครับก็ เก็บไว้แล้วจะต้องมีทำฐานที่มาเพื่อที่จะนำไปใช้ได้เพราะฉะนั้นกฎหมาย ตรงนี้ก็เอาไว้เป็น ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคนที่จะเป็นครูนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้ ว่านอกจากเราแล้วก็ยังมีสถานสงเคราะห์ที่เราจะต้องอาจจะได้ไปสอนหรืออาจจะถูกแล้วส่งเด็กมาอยู่กับเราได้นะครับก็คือเป็นการเรียนรู้เพื่อที่จะให้เข้าใจถึงเรื่อง ความเสมอภาคทางการศึกษานะครับในเชิงของกฎหมาย แปดเก้าข้อนะครับมันก็ครบพอดีก็มันคงจะจบลงในช่วงนี้ อีกคลิปสุดท้ายเดี๋ยวมาดูก่อนว่าจะพูดถึงเรื่องการปฏิรูปการศึกษาเพิ่มเติมอีกไหมนะครับคอยพบกันในคลิปที่สามของกฎหมายการศึกษา นะครับคอยดู ส่วนคลิปอื่นๆนั้นได้ออกอากาศไปครบถ้วนหมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะพบกันเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ